หนังสือชุด วางรากฐานชีวิตคริสเตียน ของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ ตอนที่ เจ็ด สภาพธรรมชาติของพระคัมภีร์ มนุษย์มีสามองค์ประกอบ คือ ร่างกาย จิต และวิญญาณ ในฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสองกล่าวไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่สามารถแยกจิตกับวิญญาณได้ นอกจากพระวจนะของพระเจ้า และได้เปรียบพระวจนะของพระเจ้าเหมือนดาบสองคม
เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย
ทีนี้เรามาดูหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสามและสิบสี่กันบ้างค่ะ
และเรากล่าวถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยถ้อยคำซึ่งไม่ใช่ปัญญาของมนุษย์สอนไว้ แต่พระวิญญาณทรงสอนไว้ คือเราได้อธิบายความหมายของเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ ให้คนฝ่ายจิตวิญญาณฟัง แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ
ดังนั้นการแยกจิตและวิญญาณจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะมนุษย์ฝ่ายจิตรับสิ่งใดๆที่เป็นของพระวิญญาณไม่ได้ ต้องอาศัยดาบแห่งพระวจนะของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้น พระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตาย แต่มีชีวิตและสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ด้วย ดังนั้น ทุกครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์ พระวจนะของพระเจ้าก็วินิจฉัยความคิดของเราด้วย อีกด้านหนึ่งสิ่งที่พระคัมภีร์จะทำภายในเราคือ พระสัญญา
ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง โดยสิ่งเหล่านี้ พระองค์จึงได้ประทานพระสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่แก่เรา เพื่อว่าโดยพระสัญญาเหล่านี้พวกท่านจะพ้นจากความเสื่อมทรามที่มีอยู่ในโลก อันเกิดจากความปรารถนาชั่ว และจะมีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้าสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามและสี่
ในพระคัมภีร์ได้บันทึกพระสัญญาของพระเจ้าไว้มากมาย พร้อมกับฤทธิเดช เพื่อให้เราพ้นจากความเสื่อมโทรมจากตัณหา และสามารถรับส่วนในสภาพอันเป็นธรรมชาติของพระเจ้า อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พระคัมภีร์จะทำอยู่ภายในเรานั้น ขึ้นอยู่กับวิธีการรับของเราด้วย
เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งท่านได้ยินจากเรา ท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์ แต่ได้รับไว้ตามความเป็นจริง คือเป็นพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านที่เชื่อ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สองข้อที่สิบสาม
ถ้าหากเรารับถ้อยคำของพระคัมภีร์เหมือนกับเป็นเพียงถ้อยคำของมนุษย์ พระวจนะก็จะไม่เกิดผลเต็มที่ภายในเรา แต่ถ้าหากเรารับเหมือนกับเป็นพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์ก็จะทำงานอย่างเกิดผลเต็มที่ภายในเรา โปรดจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณอ่านพระคัมภีร์ พระคัมภีร์จะอ่านเราด้วย มันเป็นการทำงานแบบสองทาง คุณผู้ชมที่รัก อย่าเพิกเฉยต่อพระคัมภีร์ของคุณ เพราะนั่นเป็นกุญแจสู่ความเป็นอยู่ที่ดี และความสำเร็จของคุณ เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดที่พระเจ้าทรงประทานแก่คุณ ขอให้ระลึกไว้ทุกวันว่า มีผู้คนหลายล้านคนในโลกนี้ไม่เคยเปิดพระคัมภีร์แม้แต่ครั้งเดียว พวกเขาไม่มีทางเลือก และในหลายศตวรรษมีชายหญิงหลายคนที่ยอมสละชีวิตของพวกเขา เพื่อปกป้องพระคัมภีร์ไว้เพื่อคุณ ขอให้ปฏิบัติต่อพระคัมภีร์ด้วยความเคารพและเห็นคุณค่า พระคัมภีร์เป็นหนึ่งในวิธีมากมายที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อพระองค์จะได้เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์ ขอให้ใช้เวลาและพูดกับพระเจ้าว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่า นี่คือพระวจนะของพระองค์ ไม่ใช่ถ้อยคำของมนุษย์ ขอให้พระวจนะนี้ทำงานอย่างเกิดผลในข้าพระองค์ ในทุกด้านของชีวิตข้าพระองค์ ทั้งวิญญาณ จิตใจ และร่างกาย เพราะข้าพระองค์เชื่อในพระวจนะนี้ ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ สำหรับการจัดเตรียมพระวจนะของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้มีความเข้าใจพระวจนะ ซึมซับพระวจนะ และช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินตามพระวจนะ เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์และแด่พระนามของพระเยซู ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน